โอ้โห ขาดทุนไป 43 ล้านภายใน2 นาทีค่ะ โอ้โห ขาดทุนไป พังหมดแล้ว ขาดทุนไป42 ล้าน
จากกรณีดราม่าบัตรแดงเดือดกลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนดังได้ไลฟ์สดขายบัตรดูบอลศึกแดงเดือด The Match Bangkok Century Cup 2022 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลที่จะแข่งขันกันในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแบบลดกระหน่ำและยังมีตั๋วการซ้อมคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังอีก 200 ใบโดยบอกว่าใครซื้อตั๋วจะให้บัตรซ้อมแมนยูลิเวอร์พูลแบบใกล้ชิดและการซ้อมของแจ็คสันหวัง 200 ใบวันที่ 11 กรกฎาคมแถมจะมีการจับสลากให้ไปกินข้าวกับแจ็คสันหวัง 1 มื้อและกับนักเตะแดงเดือดอีก 1 มื้อด้วยขณะที่วินิตเลิศรัตนชัยผู้จัดศึกแดงเดือดชี้แจงว่าบัตรของพิมรี่พายเป็นโควต้าของ 2 ทีมที่กันไว้ให้กับต่างประเทศส่วนที่เหลือตีกลับมาไม่ได้เป็นบัตรที่ขายในระบบไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วพิมรี่พายมาติดต่อขอซื้อบัตรพอดีจึงได้ขายให้เป็นในราคาปกติและพิมรี่พายไปจัดกิจกรรมขายเองบัตรซ้อมไม่มีขายหาไม่ได้บัตรกินข้าวก็ไม่มีขายหาไม่ได้กรี๊ดออกมาเลยค่ะก่อนจะโพสต์ด้วยว่าบัตรยังมีอยู่นะลดเองเจ็บเองเพื่อเพื่อนรัก CF ได้เลยรอส่งตั๋วให้นะจ๊ะทั้งนี้ในช่วงหนึ่งของการไลฟ์พิมรี่พายถึงกับเกิดอาการช็อกเมื่อมีการคิดเลขและบอกยอดเงินที่ขาดทุนด้วยเสียงสั่นว่ากำลังช็อกอยู่ขาดทุนไป 43 ล้านภายใน 2 นาที
กำลังเครียดกับ กำลังช็อกอยู่กับเงินที่ขาดทุนไปค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะลูก คนลุก แมนยู 2,200 แมนยู 2,200 แมนยู 2,200 นี่พูดอะไรลูก ลิเวอร์ 21 แมนยู 2,200 ว้ายตายตาย 4,300 คูณขาดทุน 5,000 บัตรซ้อมขาดทุนบัตร 5,000 คูณหมื่น โอ้โห ขาดทุนไป43 ล้านภายใน2 นาทีค่ะ โอ้โห ขาดทุนไป พังหมดแล้ว ขาดทุนไป42 ล้าน ขาดทุนไปเกือบ50 ล้านภายใน2 นาที โอเค แล้วไทยทิกเกอร์คือไทยทิเก็ตเมเจอร์คืออะไรมีคนเหมาบัตรมีขายต่อได้แบบนี้เลยเหรออุบาท สีอุบาทตังซื้อสีอุบาท สีอุบาทซื้อมาเนี่ยซื้อมา เขาขายก็ซื้อใครขายใครซื้อเขาก็ขาย